สวัสดีครับคนเล่าเรื่องดูนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปกินข้าวต้มกันกับวิวบรรยากาศอย่างนี้วิวดีๆที่แม่น้ำแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามอำเภออัมพวานะครับลุยสวนเข้าไป ที่ผมพักนะครับเขาคิดหัวละ 700 บาท ที่พักดีมากนะครับติดแม่น้ำคุณสามารถเล่นน้ำได้ตกปลาตกกุ้งได้เจ้าของไม่ห้ามเลยนะครับตกหัวละ 700 บาทเองแต่ถ้าช่วง high season เนี่ยตกหัวละ 1,000 บาทนะครับข้าวปลาอาหารก็ดีบรรยากาศดีมากนะครับไม่ต้องพูดถึงเลย วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมากินข้าวต้มที่นี่ฮะอร่อยมากข้าวต้มนะครับทำออกมาได้หอมหอมหมูสับก็ทำได้ดีมากนะครับเพราะเขามีท็อปปิ้งด้วยเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไข่ทั้งโจ๊กปาท่องโก๋กรอบปาท่องโก๋อย่างที่เราเห็นนี้บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับไม่ได้หากินกันได้ง่ายนะครับอยากจะบอกว่าอร่อยมากนะครับแต่เสียดายผมจำชื่อที่พักไม่ได้ ผมไปวิ่งมานะครับที่งานค่ายบางกุ้งรันนะครับนี่วิ่งมา 10 กิโลเหนื่อยมากเลยนะครับแต่อย่าบอกว่าผมวิ่งเข้า 10 กิโลด้วยนะครับนี่ได้เหรียญมาแล้วขอบคุณนะครับกับคนเล่าเรื่องฝากกดติดตามด้วยนะครับ